เดี๋ยวต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเอา เอาแมสไปแจก ก่อนที่จะไปแจก เดี๋ยวต้องใส่ชุดก่อน
ใส่ยังไงวะ ใส่ถูกเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยได้ได้สบาย โอ้แต่มันร้อน
มาดูมาดูแมสกัน เดี๋ยวเราจะไปแจกแมสกันวันนี้ นี่ครับ ด้วย เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยสามลังนี้ประมาณห้าร้อยกว่า ประมาณห้าร้อยกว่าชิ้น ก็เดี๋ยว จะไปแจก ก็ขับรถไปแถวๆ อ่ารอบๆนอกกรุงเทพนี่แหละครับ อาจจะแวะแวะไปแถวๆสนามหลวงถนนราชดำเนินด้วย ให้หมดนี้เลย อ่าวันนี้ไม่หมดวันอื่นก็ต้องไปแจกต่อ เดี๋ยวผมขนขึ้นรถแป๊บหนึ่งครับ มีถุงมือมาด้วย เอาแมสมาแจก เอาแมสมาแจก มีใครเอาหรือเปล่า ตะโกนเรียกมาเลยใครจะเอา
จ้าขอบคุณค่ะ
มีใครเอาแมสไหม
เอาค่ะ
อันนึงมันมีสิบอันนะครับ
จ้าเนาะปัจจัย
ตามตามกันมาเอา ตามกันมาเอา
มีสองคนอ่ะ
เหรอ อ๋อให้สาสามงสามีด้วยเปล่า
แฟนไม่ด้วย
เหรอ
จ้า
อ่าทางนี้ก่อนอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยเอาเพิ่ม มีใครจะเอาฝากให้ใครเปล่า
ให้แฟนฝากให้แฟน
อ่า อันนี้นี่ฝากฝาก อ่าอ่าคนละสองอันเลยแล้วกันนะอ่าคนละสองอันนะ
ไอ้นั่นแหละที่หนู
อ่าคนละสองอันเลยอ่ะ อ่ะ ครับที่ได้แล้วเนาะอันนึงอ่ะ
ใจหมอเนาะ
ถุงหนึ่งมันมีสิบอันนะ
ขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ อ่ะอ่ะ ขอบคุณครับ เขาไม่อยู่เขาไปทำงานกันหมด แต่จริงๆวันนี้วันอาทิตย์แหละ ก็มีมีอยู่บ้างแหละ แต่ก็ก็เลยต้องต้องให้คนหนึ่งประมาณสองอัน เพราะว่าเขาเอาไปฝากครอบครัวเขาด้วยเอามาเพิ่มอีกแล้ว ฝากครอบครัวกันด้วย ซองหนึ่งมีสิบอันนะ ครับ ไปแล้วนะ ซองหนึ่งมีสิบอันนี่ยี่สิบอัน ขอบคุณครับ ใส่เปลี่ยนบ่อยๆเด้อ เอาแมสมาแจกครับ มีใครเอาแมสไหมครับ ซองหนึ่งมันมีสิบอันครับครับครับ คนอื่นๆมีกันอยู่กันไหมฮะ
น่าจะมีข้างในครับผม
เหรอ มันมีสิบอัน ซองหนึ่งมันมีสิบอัน ไว้ใช้ เอาไว้ใช้ครับ มันมีสิบอันนะ
ครับผมขอตั้งสิบบาทได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ลุง มาเอาแมส เอาแมสแมส แมสครับ มันมีสิบอันนะ
ขอบคุณครับ
เออใส่แมสแล้วก็อันนี้เป็นกล้วยทอดนะเอาไปกินนะระวังรถระวังรถระวังรถ
ขอบคุณครับ
นะแจกแมสแมส ครับมีสิบอันนะ เอาแมสไปใช้ครับ ครับขอบคุณครับ เอาแมสไปใช้ จริงๆเขาก็มารออาหารแหละแต่ว่า วันนี้เราไม่ได้มีอาหารมาก็มีแต่แมส ก็เดี๋ยวแจกแมสก่อน เต็มเลยฮะ ใส่ใส่ชุด พี อี มานี่ไม่ใช่ว่าจะดีนะ บางคนก็วิ่งหนีนะครับ เออ เขาคงสงสัยว่าผมมาทำอะไร เดี๋ยวแจกคนนี้คนนึงก็ได้ ไฟติดไฟแดงติดนานนะ นะเอาแมสไหม
มันมีสิบอันนะครับ ขอบคุณมากครับ เปลี่ยนใส่ด้วยนะ
เขามาตอนนี้เขาก็มาเอาข้าวกันนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากไม่รู้จะพอกันหรือเปล่า เนี่ยครับเขามารอข้าวกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้มีคนใจดีมามามา แจกข้าวนะครับ เชิญครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ ใส่เปลี่ยนบ่อยๆนะ ใส่เปลี่ยนบ่อยๆนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ มันมีสิบอันนะครับ
เอาไปเลยไปเลย
ครับ
ปิดแมสด้วยนะครับปิดปากไว้ด้วย ปิดปากไว้ด้วยปิดปากไว้ด้วย
ได้ทุกคนครับได้ทุกคนครับ เปลี่ยนบ่อยๆนะ
แล้วก็ปิดกันปิดกันตลอดนะไม่ใช่ว่าอันแล้วไม่ปิดนะ ไม่ปิดก็ต้องเอาแล้ว
ครับ ขอบคุณมากนะครับเปลี่ยนกันบ่อยๆนะ
พี่กินข้าวแล้วปิดแมสด้วยนะพี่นะ ได้แล้วก็ไม่ไม่ต้องวนมาแมสนะพอพอกันพอพอกันนะ
ไม่เป็นไรครับ
กว่าแล้วโอเคโอเค เอามาได้แล้วออกเลย
เปลี่ยนบ่อยๆนะครับเปลี่ยนบ่อยๆนะมันมีสิบอันนะครับ
เปลี่ยนบ่อยๆนะเปลี่ยนบ่อยๆนาทีเปลี่ยนเลย
ครับ
เปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆหน่อย
ครับ
ไอ้เฮียมาตรงนี้แหละจะเป็นระเบียบ
ครับ
ได้แล้วเดินไปเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
แมสแมส
ขอบคุณครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีกำลังผมจะมาแจกให้เยอะกว่านี้ครับ ครับ มันมีสิบอันนะครับ
มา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 เหลือเยอะเหลือเยอะไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเหลือเยอะ
ครับ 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 ได้ทุกคนครับ
ใครไม่ได้เข้ามาเออ
ครับ
แมสอะ
ครับ
จะวนอะไรหลายรอบ
ครับ
ขอแจกให้คนละอันจะวนทำไม
ครับ
พอแล้วนะใครที่ได้แล้วอ่ะรู้ตัวหน่อย
ครับ ครับ
เดินเดินเดิน
ครับ ครับ
ยังไม่ได้นะครับมาได้แล้วแบ่งๆกันไปนะครับ
ครับ ครับ
อ่ายังไม่ได้เข้ามาได้ยังยังไม่หมดแล้วพี่
โอ้
ยามด้วยยามด้วย
ครับผมเอาพวกพี่ๆเอาไป
สองอันไม่
ได้ได้ได้
คนละสองอันได้ไหมหนึ่งสองอัน
ได้ ครับผมอ๋อครับ
เก็บเลย
โอเค
เอาดิครับ
ได้ครับ
ยังเหลือมาครับเดี๋ยว โอเค
ครับคุณครับมันมีสิบอันนะครับ
ระเบียบเรียบร้อย พี่จะมาตรงนี้นะแจกเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีการวุ่นวายไม่มีการมา
ได้ครับ ครับผมขอบคุณขอบคุณที่ช่วยดูแลครับ
วันนี้ ครับไม่เป็นไรครับไม่หน่อย
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมไปแจกจุดอื่นก่อนตรงตรงไหนมีอีกไหมมันเหลืออยู่หน่อยนึง
ได้ได้ได้ ก็เดี๋ยวไปให้เขาสองสามพัน
อ่าได้ได้ได้
โอเค
โอเค
เฮียมา
แจกให้หมดหมดไป
เฮียมาตรงนี้ล่ะผมจัดเป็นระเบียบไม่มีปัญหา
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ถ้ามีข้าวมานะสวัสดีครับเฮียขอให้เฮียรวยครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับผม ก็ อ่า
ข้าวหรือเปล่า
อ่าแมสครับเอาไหม อ่ะ
แล้วข้าวอ่ะ
ข้าวน่าจะหมดแล้วนะ ข้าวน่าจะหมดแล้วอ๋อขอบคุณมากครับครับ
ขอแมสหน่อยครับ
อ๋อครับผม ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม อ่าฮะ
ตรงนู้นมีอีกไหมอ่ะ
เอ่อต้องต้องเดินไปดูต้องเดินไปดูว่ามีไหมลองไปดู
แต่เช้า
ได้ครับได้ครับ ครับผม
ไอพี่สาว
ครับผม ลงได้ไหมหรือยัง อ๋อครับ อ๋อ อ่าได้ ครับผม หมดแล้ว มีใครจะเอาลังป่ะ ขอบคุณมากครับ อ่าครับผม เปลี่ยนบ่อยๆมันจะขาดแล้ว เนี่ยมันขาดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแล้ว
ครับก็นี่ขนาดเตรียมมาเยอะแล้วนะตอนนี้หมดไปประมาณประมาณสามร้อยชุดแล้วถามว่าพอป่ะก็ไม่พอหรอกเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยยังไม่ได้เลย เอ่อจริงๆอยากจะให้ของกินมากกว่า ป้าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันว่าเขายัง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 ได้อยู่ไหมไป มันมีสิบอันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอาเพิ่มไหม ครับ เอาแมสใช่ไหมครับโอเคครับ ของพี่เอาไปฝากใคร โอเคครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนบ่อยๆนะครับโอเคครับเอาเพิ่มใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอแล้วมั้งครับเอาไปหรือยัง
ยัง
ฮะ ยังใช่ไหมลุงยังไม่ได้ใช่ไหม
พี่บอกว่ามันจะมา
เดี๋ยวอ๋อแท็กซี่ครับครับผม ครับผม
จะเอาไปให้ยามข้างใน
ใส่ให้ใคร
ให้ยาม เพราะว่าหนูอาศัยที่เขานอนทุกวันอาศัยที่เขานอนเพราะหนูเพราะหนูไม่มีที่นอน
ระวังระวังครับขอบคุณมากครับครับครับผม ครับ อ่ามา เป็นแมสนะครับมันมันมันมีสิบอันนะครับขอบคุณครับ ผมมาแจกแมสเอาไหมครับ เดี๋ยวผมเดินไปครับเดี๋ยวผมเดินไป เดี๋ยวเพราะว่าจะเดินไปแล้วหน่อย แมสครับ
เดินไปก็ได้พี่
<laughs>
ตรงนี้ก็ได้พี่ครับ
ครับมันมีสิบอันนะ
ครับผม
เปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
มันมีสิบอันครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนละอันก่อนเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวคนละอันก่อน ครับผม เดี๋ยวจะเอาอาหารมาแจกอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณมากครับครับ ครับผม มันมีสิบอันนะครับนะ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ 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 ได้ครับอ่า ใส่บ่อยๆนะครับ เห็นแล้วก็สงสาร ตอนนี้จุดจุดนี้จุดเดียวเนี่ยประมาณหกสิบชิ้น ตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบ เหลือประมาณยี่สิบเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ เอาแมสไหมครับ
ครับจากเอสเดียว
แจกแจกแมสครับ
ครับ
ครับผม
ที่ผมขอครับ
มีมีอีกกี่คนปะล่ะ
ก็สี่คนครับ
อ่ามันมันแพ็คหนึ่งมันมีสิบอันนะก็เท่ากับอีกสามใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ครับผมเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เฮ้ยเหลือเป็นร้อยเฮ้ย เหลือประมาณหกสิบเหลือประมาณหกสิบ เดี๋ยวต้องหาที่แจกเพิ่ม เดี๋ยววนวนรอบสนามหลวงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ วนรอบสนามหลวงอีกรอบหนึ่งแจกสักประมาณยี่สิบสามสิบคนก็พอละ ไปไป
อย่าลุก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 ดูดูดู อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุก
อ่ะ
เดินไปเลยเดินไปเดินไป
จราจรสองชุดครับจราจรสองชุดครับ
เดินเดินครับเดินเดินเดินครับ แค่นี้กัน พอแล้วแกแกแก
เดินมา
เดินมาดิ
พี่
โอ้
โอ้ได้เลยเยอะแล้ว
เออมาได้นะ
ทำไมไม่ออก
เร็วๆครับเร็วๆครับ
ได้แล้วไม่ยืนอยู่ทำไม
ครับ
คนเดียวสองอันสามอันเอาไปทำไมอ่ะ
แบ่งแบ่งกันก่อนครับแบ่งกันก่อนครับ
ได้แล้วก็ไม่ยอมบอกนะพวก
นมนม นม นมข้างหลังลุงอ่ะให้ลุงอันหนึ่ง
ครับผม
เดินมาเรื่อย
ไม่ต้องเดินไปหาเขาหรอกไม่ต้องเดินไปหาเขาหรอก
เดินมาเดินมาเดินมา
พี่อ่ะออกก่อนไปแถวใครใครนี่ออกมา
ครับแล้วไปเข้าตรงไหนต่อเดี๋ยวเข้ามา
บอกแจกออกเลยหาคน เอาอยู่คน แจกให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอออย่าเห็นหัวอย่าเห็นหัว
เดินออก
เดินออกไปเลย
แจกทุกคนนะเนี่ย
งานนะ
ไปไปอีกคันหนึ่ง
เดินออกไปเลย โอเค
สวัสดีครับ
คนงานนะเดี๋ยวคู่กัน ไปกับชนคู่กันทุกคน
ใครได้แล้ว
พอจริงเพราะว่าคนเยอะมากไปนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปแบ่งกันนู้น
ไม่ได้เลย ไม่ได้กันเลยอ่ะ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย หมดแล้วครับหมดแล้วครับกล่องอ่ะไม้กล่องครับที่ครับ
ถ่ายรูปลงเฟซเลย ลงเฟซบุ๊กได้ พี่บอล
นะ
พี่บอล
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ครับ
ครับผม ก็ มันมันมีเท่านี้จริงๆก็หมดแล้วไม่พอจริงๆอย่างที่บอกว่าเตรียมมาประมาณห้าร้อยเฉพาะตรงนี้สองร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเรากลับกันเลยไป ดูไฟด้วยนะ เรียบร้อยครับวันนี้ ไปแจกแมสมาตอนนี้เนี่ยทั้งลังเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ชิ้น แจกไปประมาณเกือบเกือบเกือบสี่ร้อยชิ้น ไม่พอ เอ่อหลักๆแล้วคนน่าจะอยากได้อาหารด้วยแล้วก็เครื่องดื่มพวกน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ก็ยิ่งดีนะครับ ต้องขอบคุณ เพื่อนๆที่ที่สนับสนุนแมสมาให้นะครับบางส่วนก็ ซื้อเองนะฮะทุนไม่เยอะก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้ไปไปเอาแมสไปแจกคน หลายๆพื้นที่นะครับหลักๆก็ที่แจกเยอะสุดก็จะเป็น สนามหลวงแล้วก็แถวๆถนนราชดำเนินจะเยอะมากซึ่งแถวๆนั้นเนี่ยคนแจกอาหารก็เยอะ น้ำก็เยอะแล้วก็แมสก็เยอะนะครับ ก็ดีครับมีคนอำนวยความสะดวกด้วย ตอนนี้ก็แจกเสร็จแล้วไปแจกวันนี้ก็อย่างน้อยก็มองเห็นว่า คนที่ยังยังยังต้องการอุปกรณ์หรือว่าแมสเนี่ยครับ หรือว่าข้าวอาหารเนี่ยคนที่ต้องการเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับ ถ้าใคร พอแบ่งปันได้ก็สามารถเอามาแจกได้นะครับผมว่าหลายๆคนที่ยังรออยู่แถวนั้นนะครับ หลายร้อยคนทีเดียวครับหลายร้อยคน นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปแจกตามกำลังนะครับ มีไม่มากแต่ว่าตั้งใจว่า จะจะหาโอกาสไปแจกสักครั้งหนึ่งจะเป็นพวกอาหารนะครับ อยากไปแจกอาหารเขา นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเลย นะฮะวันนี้ผมไปแจกแมสมาก็รู้สึกว่าอยากจะไปแจกอาหารมากกว่านะฮะแต่ว่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับ การให้กำลังใจผมก็ถ้าดูทางเพจก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับดูทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆเอามาฝากนะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ